การทำคลอดศีรษะ ใช้มือข้างหนึ่งกดศีรษะทารกลงในแนวดิ่ง เพื่อไม่ให้ศีรษะทารกเงยขึ้นเร็วเกินไป ส่วนมืออีกข้างหนึ่ง จับผ้า safe perineum แล้วรวบผิวหนังบริเวณฝีเย็บ ไว้ที่ระดับของสองข้างรูทวารหนัก ให้มองเห็นบริเวณ forechest และพร้อมที่จะดันให้ศีรษะทารกเงย ขณะศีรษะทารกเกิด crowning ใช้มือข้างล่างผลักที่บริเวณสองข้างทวารหนักให้ศีรษะทารกเงยขึ้น มือข้างบนช่วยโกยศีรษะทารกให้เงยขึ้น และมือข้างล่างเปลี่ยนจากโกยเป็นผลักให้ศีรษะเงยหน้าขึ้น และช่วยรูดฝีเย็บให้พ้นหน้าและคางของทารก การทำคลอดไหล่ หลักการใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณขมับของทารก โดยให้มือข้างที่ถนัดอยู่ด้านล่าง อีกมือหนึ่งอยู่ด้านบน ห้ามจับบริเวณใต้คางและรักแร้ การทำคลอดไหล่มีสองวิธี หนึ่ง การทำคลอดไหล่หน้า ใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณขมับของทารก ค่อยๆโน้มศีรษะทารกลงข้างล่าง จนมองเห็นไหล่หน้าเคลื่อนลง จนมองเห็นซอกรักแร้ จึงหยุดโน้มศีรษะทารก จากนั้นทำคลอดไหล่หลัง ต่อโดยยกศีรษะทารกขึ้นในทิศทางประมาณ สี่สิบห้า องศา ไหล่หลังก็จะหลุดออกมา สอง การทำคลอดไหล่หลังก่อน โดยการโน้มศีรษะของทารกและลำตัวลง สี่สิบห้า องศา จนไหล่หน้ายันใต้กระดูก symphysis pubis จากนั้นทำคลอดไหล่หลัง โดยการยกศีรษะและลำตัวทารกขึ้น สี่สิบห้า องศา จนไหล่หลังคลอดออกมา แล้วจึงทำคลอดไหล่หน้าโดยการโน้มลง การทำคลอดลำตัวทารก ภายหลังจากการคลอดไหล่ออกมาครบทั้งสองข้าง จะใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณขมับของทารก แล้วดึงออกมาตรงๆ ในแนวราบจนเห็นสายสะดือ ใช้มือข้างที่ถนัดรองรับบริเวณลำตัวและศีรษะทารก มืออีกข้างหนึ่งลูบตามแนวลำตัว เพื่อรองรับบริเวณก้นและขาทั้งสองข้าง จนทารกคลอดครบ